ครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งครับกับวัสดุตัวนี้นะครับที่เราภูมิใจนำเสนอนะครับวัสดุตัวนี้นะครับจะเป็นฝ้าพร้อมฉนวนนะครับของ เอส ซี จี นะครับตัวนี้ก็คือเราจะใส่ฉนวนไว้บนหลังคานะครับทุกหลังเลยนะครับตัวนี้ก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างหลายเท่าอยู่นะครับแต่ว่าเราอะทางเราเรายินดีที่จะใส่ตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้นะครับเราจะทำไมถึงต้องเลือกใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเขาจะกันอุณหภูมิได้ดีกว่านะครับโดยที่เราใส่ฉนวนเข้าไปหนึ่งอย่างแรกนะครับที่เราเทสมาแล้วนะครับอย่างที่สองก็คือตัวนี้นะครับเมื่อคุณลูกค้ามีสมมุติมีสัตว์เข้าไปนะครับเข้าไปอยู่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกหรือหนูนะครับที่แอบขึ้นบ้านนะครับตัวนี้นะครับจะไม่พังนะครับแล้วมันจะไม่ก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ในอนาคตนะครับในระยะยาวตัวนี้ก็คือของเขาเขาจะติดไปเลยนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นฝ้านะครับคุณลูกค้าจะเห็นเงาๆนะครับมันจะสะท้อนความร้อนออกสู่ตัวบ้านทำให้บ้านเย็นขึ้นนะครับเราเลือกใช้วัสดุแบบนี้เพื่อให้ชีวิตคุณลูกค้าดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายนะครับไม่ต้อง service เยอะนะครับตรงนี้นะครับเราได้คิดค้นไว้แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวอื่นกันเลยไป